แต่ฟอร์มลิเวอร์พูลเมื่อคืนเนี่ยโหน่ายกย่องอ่ะ
ครับ
ผมให้เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของ ฤดูกาลเลยอ่ะ
ของพรีเมียร์ลีก
ของพรีเมียร์ลีกเลยทีมไหนก็ได้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโหเล่นแบบลิเวอร์พูลเมื่อคืนอ่ะ
สมมติวันนี้ มิถุนายนแล้วนิวคาสเซิลควรไปต่อไอ้ที่ฮาวหรือว่าเปลี่ยนกุนซือ
เออโอ้โหบอกยากเหมือนกันนะ
อยู่ที่ตลาดมีใครด้วยไหม
เออ ใช่ไหม
อามูรินโญ่ หลังเกมวันนี้ครับในช่วง post match นะครับไปคุยพรีเมียร์ลีกกันบ้างหลังจากที่ลิเวอร์พูลโหฟอร์มแบบนี้นี่
โหโหดมากอ่ะ
เต็งแชมป์แล้วมั้งเนี่ย
โอกาสยิงเกือบ40 ที
คุณนี่หนาก็ยังบ่นนะ30กว่าลูก40ลูกได้แค่4ประตูเองนะผมนี่นั่งอย่างนี้เลย
บ้าจริง โอ้มันก็ต้องชม goal save ด้วยแหละ
ผมนี่แบบโอ้นี่4แมตช์ไม่ยิงยังเจอมาแล้วอะ
<chuckles> อ่า
ฟอร์มนี้ เต็งถือว่าเป็นเต็งหนึ่งของพี่โอ๊ตไหม
ผมให้เป็นเต็งหนึ่งนะลิเวอร์พูลอ่ะ
ครับ
จริงๆผมก็ฤดูกาลนี้ผมว่าซิตี้มันมีช่วง drop ไปบ้าง
เสียประตูง่ายแพ้เฉย
มันมีช่วงหนึ่งที่6นัดแบบชนะนัดเดียวอะไรเงี้ยมันก็มีหลุดๆไปบ้างแต่ว่าก็น่าสนใจว่าซิตี้เดี๋ยวมันจะกลับมาหรือเปล่าหลังปีใหม่เนี่ยเพราะแต่ละฤดูกาลมันจะชอบแบบมีเป็น10นัดเลยนะรัวเป็นชุดๆใช่ป่ะพอนี้มันก็อยู่ที่คู่ต่อสู้แล้วล่ะว่าจะยื้อกันได้หรือเปล่าแต่ฟอร์มลิเวอร์พูลเมื่อคืนเนี่ยโหน่ายกย่องอ่ะ
ใช่เดวินเดอบอยกลับมาแล้วไง ครับ
ผมให้เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของ ฤดูกาลเลยอ่ะ
ของพรีเมียร์ลีก
ของพรีเมียร์ลีกเลยทีมไหนก็ได้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโหเล่นแบบลิเวอร์พูลเมื่อคืนอ่ะ โอเคมันอาจจะมีตำหนิตรงเกมรับเสียง่ายไปหน่อย
10 1 1
เออ
3 1 3 2 เร็ว
ใช่เสียง่ายไปนิดนึงอะไรเงี้ยกับการที่คุณกดเขาแทบจะอยู่ข้างเดียวอ่ะใช่ป่ะแต่ว่าโหถ้ามองในส่วนของเกมรุกอ่ะคุณเจอกับนิวคาสเซิลแล้วสร้างโอกาสได้แบบ30กว่าทีอย่างเงี้ย มันหายากนะ
หมดขนาดแบ็กซ้ายไม่มีตัวจริงเลยนะ
เออ หายากนะผมว่ามันจะมีอีกนัดหนึ่งนะที่ผมว่าเป็นฟอร์มที่ ที่พอจะเทียบเคียงได้ว่าดีที่สุดเหมือนกันก็คือไอ้นัดที่แอสตันวิลล่าเจอกับแมนซิตี้อ่ะ
โอ้โหนั่นก็สุดยอดมากเลยนะ
เออวันนั้นก็สุดยอด
คามาล่าดากาลุยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออคือแบบเล่นเอาซะซิตี้ไม่โงหัวไม่ขึ้นนะ
งงไปไม่ได้เลย
หายากนะเกิดโอ้ถ้าไม่เคยเห็นเหมือนกันนะซิตี้ยุคเป๊ปอ่ะเออ
ทั้งเกมด้วย ทั้งเกมเลยนะ
มีโอกาสยิงอยู่สองสามทีอ่ะนั่นแหละผมว่าอันเนี้ยใช่ป่ะอย่างลิเวอร์พูลเมื่อวานก็แบบใครชอบดูบอลบุกก็มันอ่ะ
เห็นด้วย
เออสนุกเพราะว่ามันก็บี้หนักเลย
ทีนี้ไอ้ประเด็นในพวกซาร่ายิงจุดโทษไม่เข้านูนเยสคงคุยกันไปหมดแล้ว
อ่ะ
อาร์เซนอลเนี่ยจะฟื้นได้ไหม
ผมว่า
เต็งหนึ่งตอนนี้ให้ลิเวอร์พูล
ยากเหมือนกันนะ อืม
ถูกไหม
เออคือฟื้นมันก็คงได้ในระดับหนึ่งอ่ะเพราะปีนี้อาร์เซนอลก็ต้องยอมรับว่าแต้มมันก็ไม่ได้เยอะแล้วใช่ป่ะ20นัด40แต้มนี่ถือว่าน้อยนะใช่ป่ะล่ะนะครับแล้วก็ ฟอร์มช่วงหลังถ้าได้ดูก็จะเห็นว่ามันมีหลายๆเกมเลยที่มันก็ตื้อๆนะ ใช่ป่ะล่ะปีที่แล้วหรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้อาร์เซนอลบางทีต้องการประตูมันก็เร่งเครื่องโอ้ดาหน้าบุกนะครับแล้วก็ทำได้แต่ว่าอย่างเกมกับฟูแล่มอย่างเงี้ย
ไปเลยนะ
เออเร่งไม่ขึ้นนะ
ผมกับอาจารย์อู๋ทำไมฟันธงก่อนแมตช์เจอเวสต์แฮม
อ่า
ผมให้เขาแชมป์พี่อู๋อุดมศักดิ์ปกติไม่เคยยอมรับเลยบอกปีนี้ก็ต้องลุ้นแชมป์มั่นใจ เรียบร้อยเลย
<laughs> ชัดหืออะ
เรียบร้อยเลยอ่ะ
ไม่เคย จานอู
ปกติยอมรับยากมากนี่บอกว่าก็ต้องแชมป์อ่ะเพราะว่าได้ดีแคไลท์มาก็มั่นใจมาก
เออ แกไม่เคยแบบคอมเมนต์ดีๆอะไรกับทีมที่แกรักเลยนะ
นั่นเนี่ยรอบนี้
อาร์เซนอลดอร์ทมุนด์เลยแกด่าตลอดนะ
<laughs> พูดเหมือนกัน ก็ใช่ดิ
เออ
พอพูดปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแพ้เวสต์แฮมแพ้ฟูลแลมเลยอ่ะ
โอ้เรียบร้อย <chuckles> สงสัยแกต้องกลับมาด่าเหมือนเดิมอ่ะมันอาจจะดีขึ้น
ครับทีนี้มาที่ลิเวอร์พูลเดี๋ยวจะไม่มีซาร่านะไอ้ข้างหน้าเนี่ยขนาดบรรดาเดอะค็อปเขายังด่าดาร์วินนูนเยสหรือว่ามันมีช็อตมันก็ตลกตลกที่ยิงเลย
อ่า
ฝืดมาก
คือผมว่าเขาใช้โอกาสเปลืองไปจังหวะจบสกอร์เร่งจังหวะอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นตัวที่แบบว่าแน่นอนอะไรไม่ค่อยได้
อืม
มันก็เหมือนยุคสมัยคุณน่ะแอนดี้โคอ่ะ
อืม อ่า
ใช่ไหมมันก็ คือเล่นร่วมกับเพื่อนได้ใช่ป่ะแต่พอมีจังหวะจบก็ต้องมานั่งลุ้นอะว่ามันจะ
เดี๋ยวพลาดไหมวันนั้นจะเป็นยังไง
พลาดไหม วันนั้นมันจะเป็นยังไงอะไรก็ว่ากันไปแหละ
แต่ทีนี้ไม่มีซาร่าเนี่ย
อ่า
ตัวเขาเองก็ให้สัมภาษณ์บอกพอเพื่อนทดแทนได้เพราะหายไปหลายแมตช์นะแอฟ
อืม
คอนเนี่ย
ใช่
มีอาจจะได้ดิโก้โชต้ากลับมามีนูนเยสมีกักโปใช่ไหม ลุยดิอาสสี่คนนี้ประคองให้หงแดงเป็นจ่าฝูง
ดีอาร์สี่คน
ก่อนซาร่ากลับมาได้ไหม
อืมบอกยากเหมือนกันนะ
นี่ไม่มีซาร่าเนี่ยประคองทุกอย่างเลยนะ
อ่าเออ ใช่ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่
พิสูจน์เลยนะ
เรียกว่าเป็นจุดสลบลิเวอร์พูลก็ได้อะ
อืม
เพราะซาร่ามันคือมีความสำคัญกับเกมรุกลิเวอร์พูลเยอะ ใช่ไหมมีความสำคัญกับเกมรุกลิเวอร์พูลเยอะคือยังไงมันก็หนีไม่ออกอะกับซาร่าต่อให้ตอนเนี้ยก็จริงก็ถือว่าลิเวอร์พูลโชคดีที่ได้โชต้ากลับมา
อืม
ในช่วงเวลากำลังเหมาะสมพอดีใช่ไหมล่ะนะครับอาจจะเป็นตัวทีเด็ดในช่วงท้ายเกมได้แต่ว่าพอถึงเวลาลงไปจริงๆอะ ใช่ป่ะถ้าลองนึกภาพดูเป็นนูนเยสใช่ไหมดิอาสกักโปอย่างเงี้ยโอ้
เหนื่อยเลยนะ
มันก็มันก็ดู
ใครจะประคองใครก็ไม่รู้
ใช่ใช่ป่ะล่ะนะครับมันก็พูดยากเหมือนกันนะในจุดเนี้ยมันก็ต้องมาลองไปดูหน้างานนะว่ามันจะแก้ยังไงอืม
นะ ใช่ไหมฮะ ทีนี้เยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ถือว่ามาในจุดที่หลายคนค่อนข้างที่จะประหลาดใจแล้วนะ
อือฮึ
อย่างตัวผมเองเนี่ยโอ้โหการเสียเฮนเดอร์สันการเสียฟาบินโญ่ไปเนี่ยมันโหดมากนะเพราะว่าคุณเปลี่ยนมิดฟิลด์3ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาเฟนเบิร์กหรือว่าเคอร์ติสโจนหรือแม้กระทั่ง
อ่า ครับ
เอนโดเอง ถูกป่ะโซบอสไลอย่างเงี้ยเขาทำให้ทีมมาจนถึงจุดนี้ได้ยังไงที่จริงๆแล้วมันเปลี่ยนแม่ทัพเยอะมากเลยนะ
อืม อ่า ก็ผมว่าหนึ่งเลยนะก็คือรูปแบบอะ ใช่ป่ะอย่างคล็อปซีซั่นก่อนเราก็ได้เห็นว่าหนึ่งคือที่มันลิเวอร์พูลมีปัญหาเยอะว่าหนึ่งตัวมันเจ็บ
อืม
สองก็คือกองกลางมันแก่
อืม
อายุเยอะไล่ไม่ไหวแล้วเล่นแบบ tempo แบบเยอร์เกนคล็อปแบบนี้ไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เติมตัว
ไม่ไหว เป็นจุดที่น่าสนใจ โซบอสไลกำลังเทอร์โบ
เข้ามาเออใช่ไหมสมบอสไลน์ก็อาจจะมีจังหวะพลาดบ้างจ่ายง่ายๆพลาดบ้างอะไรแต่ว่ามันก็ขยันวิ่ง
ดูแข็งแรงมาก
เอนโดเงี้ยใช่ไหมแม็กอลิสเตอร์กราเฟนแบกก็เป็นตัวแบบหนุ่มๆเข้ามาเติมใช่ป่ะล่ะมันก็ตอบโจทย์อะใช่ป่ะมันก็ตอบโจทย์ตรงจุดที่คล็อปต้องการพอดีใช่ป่ะ
ก็กลมกล่อมได้อย่างยอดเยี่ยม
มันก็กลมกล่อมได้อย่างรวดเร็วใช่ป่ะมันก็หลายๆคนก็แซวว่าเป็นแบบเจอร์เกนคล็อป 2.0 เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ครบ 7-8 ปีแล้วก็ต้องโละทิ้งเปลี่ยนสักชุดหนึ่งตามสูตรเพราะก่อนหน้านี้ไมค์ก็ 7 ปีพังดอร์ทมุนด์ก็ 7 ปีพังใช่ปะล่ะนะครับไอ้นี่ลิเวอร์พูลก็มาเจอนักเตะบาดเจ็บก็ชุดนั้นมันก็เริ่มพังไปแล้วก็สร้างมาใหม่
มาเน่ซาร่าฟิมิโน
ใช่ไหมก็สร้างมาใหม่ใช่ไหมก็ถือว่าผมว่ามันก็เป็นจุดดีตรงที่ว่าลิเวอร์พูลก็เก็บเยอร์เกนคล็อปไว้เพราะปีที่แล้วถ้าจำกันได้แฟนลิเวอร์พูลจำนวนไม่น้อยก็ไล่เยอร์เกนคล็อปอ่ะ ใช่ป่ะตอนที่ผลงานมันไม่ดีอ่ะคุณก็ไล่เยอร์เกนคล็อปกันเยอะนะในโซเชียลอ่ะถ้าลองไปอ่านดูเวลาแพ้ทีไรก็มันมีช่วงที่มันแพ้รัวๆยาวๆก็ไล่กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่พอ
แพ้คาบ้าน
ถึงตรงเนี้ยคล็อปก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเขาได้ทำต่อใช่ไหมเขาได้ทำต่อแล้วก็เขามีงบประมาณในการจับจ่ายซื้อนักเตะเข้ามาเติมวิธีการของเขามันก็ยังชัดเจนอยู่อ่ะ มันก็ยังชัดเจนอยู่วิธีการเล่นของเขาก็ชัดเจน
เก่งจริง
เออ
ทีนี้ไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้างเอ็ดดี้ฮาวรอดไหมทรงแบบนี้
อืม
มันคะแนนน้อยมากแล้วนะครับแล้วหลังจากตกแชมเปี้ยนส์ลีกมานี่คือ
อยู่กลางๆแล้วอยู่กลางๆใช่
เหมือนสตินักเตะก็หลุดไปนะคีแรนทริปเปียร์จากที่เป็นผู้นำเองเขาเป็นตัวผิดพลาดตลอดเวลา
โอ้ตอนนี้ <laughs> บ่อเลย
ไม่เหลือแล้วจะหลุดทีมชาติเอานะทริปเปียร์เนี่ย
เออบ่อเลยอะช่วงเนี้ยเสียความมั่นใจสุด
พี่โอ๊ตมองว่าเอางี้นะผมมั่นใจว่าบอร์ดบริหารเองแล้วก็แฟนบอลเองน่าจะรอจนจบซีซั่น
ๆอืม
เห็นด้วยไหม
ใช่
จบซีซั่นดีกว่าสมมติวันนี้ มิถุนายนแล้วนิวคาสเซิลควรไปต่อเอ็ดดี้ฮาวหรือว่าเปลี่ยนกุนซือ
เออโอ้โหบอกยากเหมือนกันนะ
อยู่ที่ตลาดมีใครด้วยไหม
เออ ใช่ไหม
มูรินโญ่
มูรินโญ่ผมว่าไม
เพราะว่าโรม่าก็มีโอกาสจะไปนะ
่น่าจะ ก็ไม่แน่นะเออคิดไปคิดมามันก็ไม่แน่
สมมติมูรินโญ่เพราะมันก็มีกระแสอยู่ไงจากพร้อมจ่ายนะซาอุพร้อมจ่ายนะ
เออ อ่า ใช่ใช่
สมมติไปดึงมาโรม่าจะไล่อยู่แล้ว
เออ
ถูกไหมก็ไม่มันผ่าห่างโบโลญญาตั้งกี่แต้มมา
อืม
ถูกไหมสมมติเอา มูรินโญ่มากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปกันได้ไหมคู่นี้
ผมว่ามันก็พอได้นะ เออ แต่ว่ามูรินโญ่คือตอนทำสเปอร์อะ มันก็เป็นอะไรที่มันยังติดอยู่แต่ว่าพอมานึกย้อนไปว่าเออถ้าเกิดเขาได้เม็ดเงินมาซื้อนักเตะแบบตามใจชอบ ซึ่งแน่นอนว่าซาอุเขามีตังค์ให้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้ามันไม่ติดไอ้กฎ Financial Fair Play อะนะใช่ป่ะมันก็แบบเออมันก็น่าสนใจนะเพราะตอนนั้นยุคมูรินโญ่ที่ทำกับเชลซีหรือหลายๆทีมเนี่ยเขามีสตาร์มีอะไรอ่ะเขาก็เก็บผลการแข่งขันได้
อันนี้ เปลี่ยนคำถามใหม่มูรินโญ่หมดหรือยัง
ผมว่าเขา drop ไปกว่าเดิม
เพราะเนี่ยแฟนโรม่าด้วยตอบคำถามได้ชัดเจนมาก
คือเขา drop ไปกว่าเดิม คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาคุมทีมที่เกรดมันต่ำลงมาแล้ว
เรื่อยๆ
ต่ำลงมาเรื่อยๆแล้ว คือมันไม่ได้เป็นทีมแบบลุ้นแชมป์แบบเดิมแล้ว
ลุ้นแชมป์แล้ว แต่ก็เข้าชิงกับโรม่านะ
ใช่ มันก็คือเป็นความสำเร็จที่เขาภาคภูมิใจไงใช่ป่ะมันก็เหมือนกับตอนที่เขามาคุมแมนยูแล้วบอกได้อันดับสอง
ได้แชมป์
ได้อันดับสองพรีเมียร์ลีกเขาบอกเนี่ยคือโอ้โหนี่คือผลงานที่เขาดีสุดภาคภูมิใจมาก ใช่ไหมแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปตอนคุมเชลซีตอนคุมมาดริด
วันนั้นพวก
อินเตอร์พวกนั้นมันเป็นทีมแบบ
ซุปเปอร์สตาร์
แต่ตอนนี้เกรดที่มาพอมาคุมสเปอร์มาคุมโรม่ามันก็ ก็มันก็น่าสนใจอะว่าถ้าเกิดเขาได้กลับไปทำทีมแบบ พอจะมีลุ้นแล้วมีเม็ดเงินให้เขาอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ป่ะเพราะโรม่าก็ไม่มีตังค์ให้เขาอยู่แล้ว
อืม
ใช่ป่ะสเปอร์ก็เหนียวเหนียวหน่อย
เพราะฉะนั้นพี่โอ๊ตบอกว่า
อืม
มูรินโญ่ยังไม่หมด
มันก็โอ้โหก็ให้เขาลองสักปีสองปีก็ได้ผมว่านิวคาสเซิล
เอาแล้วโรม่าเนี่ยยังไม่เห็นอีกเหรอว่าเขาไม่ดีพอหรือเขาล้าสมัยไปแล้วหรือเปล่าหรือไม่
มันก็ไม่เชิงล้าสมัยนะผมว่าเพียงแต่ว่าคือจุดเด่นของมูรินโญ่อะแน่นอนว่ามันไม่ใช่รูปแบบการเล่นอยู่แล้วอะ
อืม
มันเป็นเรื่องของการที่คุณบริหารจัดการนักเตะ
อืม
ใช่ป่ะว่าคุณมีสตาร์ในทีมเยอะๆคุณซื้อนักเตะมาแล้วคุณสามารถทำให้มันเกิดผลการแข่งขันได้
อืม
ใช่ไหมนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดคุณไปอยู่กับโรม่าไปอยู่กับสเปอร์ที่นักเตะมันด้อยกว่าชาวบ้านเขาแต่ตอนคุมสเปอร์เขาก็พาทีมเข้าชิงในบอลถ้วย
เข้าชิงคาราบาว
ใช่ป่ะ
แล้วเอาแลนด์เมสันมาคุม <laughs> โรม่าก็เข้าชิง
เอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันเขาก็ยังพอพาทีมที่แบบประสบความสำเร็จได้ในระดับที่ทีมนั้นๆอยู่อ่ะ
ก็เพราะฉะนั้นก็ควรลองเหมือนกันนะกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด
อ่า ใช่ไหมอย่างนี้ถ้านิวคาสเซิลคุณตั้งเป้าว่าคุณจะไปแชมเปี้ยนลีกเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วถ้าคุณมีงบประมาณให้เขา ผมว่าเขาก็ยังพอจะเข็นไปได้แต่มันไม่ได้ก็ปลดกันไปก็เลิกแยกทางกันไป ใช่ไหม
แต่ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเอ็ดดี้ฮาว
อ๋ออันนี้ก็บอกไม่พูดยากเหมือนกันนะเพราะว่าเอ็ดดี้ฮาวคือพูดตรงๆว่ามันเกินความคาดคิดของผมไปเยอะมากอ่ะ
สูสีเลยนะสูสี ทุกคน
เออไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะมาได้ขนาดนี้ฮะ
ใช่
ใช่ป่ะ
นิวคาสเซิลเก่งมาก
เออคือมาทำกับนิวคาสเซิลแล้วมันลงตัวแบบเหลือเชื่ออืม
แต่พอช่วงล้มไง อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอะไรนะครับประเด็นลิเวอร์พูลไม่มีซาร่า ต่อจากนี้กับแอฟริกันคัพออฟเนชั่น
อืม ครับ
กับ สาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอ็ดดี้ฮาวถ้าจบซีซั่นเนี่ยคุณให้อยู่ต่อไหมหรือว่าจะเป็นกุนซือคนอื่นก็ได้นะลองคอมเมนต์เข้ามาคุยแต่ว่าตอนนี้มันเป็นกระแสของมูรินโญ่ไง
อืม อ่าใช่ใช่จริงก็ว่างว่างกันอยู่หลายคนนะ
ครับ
ซีดานคอนเต้ ใช่ไหม
ก็เอาที่เป็นไปได้
เออก็ยัง
นะคอมเมนต์เข้ามา
ว่างๆกันอยู่นะ
ครับ
ครับ